เพื่อคว้ารางวัล1 ล้านบาทในวันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคม เวลา 5 โมง 25 นาทีทางช่อง 3 และช่อง 33 HD กันนะคะ พลาดไม่ได้เทศกาลทั้งปวงค่ะ เมื่อสุดยอดวงร็อกระดับตำนานของโลกรวมทีม โดยสองสมาชิกไบรอันเมย์และโรเจอร์เทเลอร์เตรียมบินมาเปิดการแสดงสดอย่างเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรกในประเทศไทย พร้อมกับอรอนแลมเบิร์ตอเมริกันไอดอลเจ้าของเสียงทรงพลัง กับคอนเสิร์ต Queen Aron Lambert on Tour 2015 ที่ BNK Hero ปูพรมแดงนำเข้ามาสร้างความยิ่งใหญ่ ให้เหล่าคอร็อกสมหวังที่รอคอยมาแสนนาน หลังจากที่วงควีนทัวร์ทั่วโลกมาแล้วกว่า 45 ประเทศ และนี่คือการทัวร์เอเชียครั้งแรก ไปร่วมส่งความสาวในดนตรีและสุดยอดโปรดักชันกันได้ วันที่ 30 กันยายนนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีซื้อบัตรได้ที่ Thai Ticket Major ค่ะ
สวัสดีครับ ผมคิวเกมเมอร์ วันนี้จะมาสุ่มกาชากัน ดูตัวใหม่
นะ
นี่ เดี๋ยวมันสุ่มกาชาไงวันเนี้ย ลองดูมันจะได้ว่าเอา มันต้องเสี่ยงมันต้องเสี่ยง เสี่ยงเสี่ยง
วันนี้มีกี่เม็ดเนี่ย
เราจะทีมมัน ทีมนี้ไม่ได้หรอกเพราะเรามันมีตัวอุลต้าในทีม มันจะลองเอาไว้ตัวหนึ่งเอาไว้ เอาลอนไว้ตัวหนึ่งเป็นโชคนำตัวนำโชค ก็ได้ตัวอุลต้าสักตัว ที่กว่าจะเก็บได้นี่ ลำบากนะ ถ้าเปิดแม่งอย่างง่ายๆเลย300 2รอบจบ กว่าจะเก็บได้2รอบเหมือนกับ2ปี โอ้ ตัวไหนลงดี เรนดี้อรอนรอนเอาไว้รอน ค้าง ไป โอเค มา
ฝนตก
<laughs> ฝนตกเหรอ เวนกระเวนกระ ฝนตกพอดีเลย มา สุ่มกาชากัน
โชคดีมีโลก
มีดิ โชคดีนะมีในโลก ถ้าไม่มีในโลกมันจะมาทำไม ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ก็ถูก
เดี๋ยวกดตามโชคก่อน3ครั้ง 1 2 3 4 1 2 3 4 5 5ดิ ติดมาก 2 3ไปแล้วเอ้ย 1 2 3ไปตัวเล็กตัวเล็กโอ้โหอะไรวะแม่เอ้ย เป็นตัวหมดเลยครับ ไปดาวโถซ้อมมาทำไมแม่มังกร เอาทีเล็ก มาโอ้โห เห็นแม่งดอกกี่คนกี่คนแล้ววะเนี่ย
เปลืองเพชรมาก
เปลืองมาก ไอ้ห่ำเอ้ยมาทำไม มาสับขาหลอก นั่นแหละตรงนี้อยากได้อยู่
ปากแล้ว
เจ็ดแป๊บ แป๊บนึงนะ
มันจะปวดหัว
เมื่อกี้ได้ตัวใหม่ตัวที่ผมยังไม่เคยได้มาก็ดูเคย ไหนนี่ แฟดรถยนต์ โอเคเราจะเอาตัวใหม่วางในทีมกัน อะไรวะจิ้มโดนแกะอีก มา ให้หมด มาลงไป หมดยังหมดแล้ว
ดูกันเลย
นี่ฮะตัวจะสุ่มได้ทั้งหมดนะครับมา ลองอีกรอบนึงรอบสุดท้าย
คิวลองท้าแตะ
ขอให้ได้นะครับ
ท้าแตะ
เอาตัวนี้เพิ่งอัปเดตนะ งงแล้ว อะไรของมันเนี่ย เราด่วน อ้าว เอาลงไปแล้วหล่ะ นี่ตัวทีเล็กเรา พลังโจมตี 100% ทำลายพื้นที่อ้าวขึ้นมาบัง ลดพลังป้องกันของศัตรูหน่วย10ร้อยพันหมื่นหน่วย10ร้อยพันหมื่น 10,000% เลยอะ ลดพลังโจมตีเหรอ พลังป้องกัน คือถ้าเกิดโดนลดทีนี่ตัวเปล่าเลยนะ นี่เรือดำน้ำนี่
ชน
อัตราการหลบหลีก 50% เพิ่มอัตราการใช้ทักษะหลบหลีก 50% ตัวนี้มีไว้สำหรับอัตราการหลบหลีกโดยเฉพาะเลย skill ของมัน พลังโจมตี 100% ทำลายพื้นที่ 15 วิ ห้ามใช้ทักษะ 15 วิ มงมาทำไม อันแรกอะไรวะ พลังโจมตี 2,000% นะ
2,000 เรื่อง
นี่สายชน สายตีไกลนะครับ มาครั้งสุดท้าย มี point อยู่ มี friend point อยู่ เอาสัก5 6 7 8 8รอบไม่ถึง อีก3รอบสุ่มเกียร์ ไป ไปไปเร็วเร็วเร็วเสียเวลาเร็วเร็วเสียเวลา3ดาวมารอบหน้าขอแปดดาวนะ3ดาวติดเลย8ดาวมานะ อ้าวติดแล้วหมดแล้ว อีก2อีก2อีก2อีก3มาดีๆหน่อยดีๆดีๆหน่อยดีๆคิดว่าเพราะ นาทีสุ่มนาทีสุ่ม อะไรเนี่ย
ไม่ ทำไมไม่สุ่มเกาะครับ
มา ไม่ต้องรีรออะไรยกเลิก1ที อีก0ทีกดไป วิคลิป7นาที1 2 3 4 5 6 7ไป
ไม่ได้
ลีน่าพีมาดอนน่าอะไรของมัน ไม่เอา นั่นแหละหูยเจ็ดไปเลย
ดีใจ
ไปแล้ว สุดยอด สุดยอดทางเปล่า
เราไปได้ไดโนเสาร์
<laughs> บอกแล้วเทคนิคนี้ อุ้ยเอ็ดเวิร์ดมา2ตัวติด <laughs> โอ้ก็จะอาเป็นอุลตร้าได้นี่คือเคร่งเครียดนะ
ดี
เจ้าหญิง
ก็ดีอยู่
มันก็ลด buff แต่ก็ถือว่าดีนะโอกาส 70% ในการลด buff ของฝ่ายศัตรูนะครับ ไม่แค่เอาไปแปรลาดแปลเป็นแท่เอ้ยแปลเป็นแร่แม่งเลย สุดท้ายขอ ไดโนเสาร์ T-Rex Ark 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 Survival แน่ เวรกรรม เวรกรรม
แต่ก็ได้ตัวนี้มาหนึ่งตัว
เวลาได้ตัวดีม1ตัวครับสุดยอดชอบชอบ ผมอยากได้มากเพราะตัวนี้มันตีไกลแล้วถ้าเกิดอัพเป็นเนี่ย สุดยอดนี่ใช้ได้
คิวมันตียังไงออบบิไซเหรอ
พลังโจมตี 100% ทำลายพื้นที่ห้ามแพ้ทักษะ15วิด้วยยังโกง ไม่เป็นไรได้ตัวนี้มา แต่ผมขี้เกียจอัพเป็น8ดาวอุลต้านะครับมัน โอ้โหกบแดง ใครที่มีเทคนิคในการจับก็ช่วยหน่อยด้วยกัน สำหรับวันนี้ เอาไงดีออก ถามว่าผมพอใจไหม พอใจนะครับ รอบแรกน่าจะ drop ให้หน่อยก็ไม่ drop แต่รอบที่สอง drop มาคือ drop มา8ดาวเลยก็ โอเค หายแล้ว ครับ พอใจแล้ว ถือว่า drop 8ดาวมาแต่ละตัว7ดาวแต่ละตัวก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ที่สังเกตมาเนี่ยของในการดูคลิปของคนอื่นมาเนี่ยมันจะมี ที่ผมได้เนี่ย คนอื่นจะได้เหมือนผมหมดเป๊ะๆเลย แต่แค่สลับตำแหน่งกันเฉยๆ แต่ผมก็ต้องขอตัวเก็บเพชรก่อนแล้วกัน ซึ่งกว่าจะเก็บได้นี่ เอาสักขนหน้าแข้งร่วงเลยนะครับ มา อ่ะวางทีมอื่นเฉยเลย ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ นี่อีเวนต์แรกนะครับ ที่ผมได้8ดาวมาเนี่ย อีเวนต์อื่นนี่คือผมได้จะ7ดาวมาให้อัพเองตลอด อย่างอีเวนต์ ตัวที่มันอะไรอ่ะ มัน skill หมัดอะหลายๆหมัดอะที่มันยกมือขึ้นแล้วหมุนวงกลมอะ ผมก็อัพเอานั่นน่ะ ครั้งแรกครับเนี่ยที่สุ่มได้8ดาวสุดยอดมาก สุดยอดทางเปล่า สุดยอดทางเปล่าทางเปล่านี่ skill ดีมากอะตัว8ดาวเนี่ย ตีไกลนะผมจะวางแทนโคนี่แล้วกันนะกรึบผมก็จะใส่ ทางการโจมตีเวท หลบหลีก แต่ของที่มันแจกนี่ใช้อัพหมดเลยนะ อันนี้มันแจกนะครับ แจก อันนี้แจก อันนี้ก็แจก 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 คือของที่มันแจกมันนี่ผมอัพได้เลยนะ แต่ขาดอย่างเดียวคือขาดกบแดง4ตัวหรือตัวมันอีก4ตัวเท่านั้น เพราะของที่ล็อกอินทุกวันมันแจกนะครับ ล็อกเลย ล็อกก่อน ล็อกก่อน โอเคครับ สำหรับคลิปหน้า เดี๋ยวจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูกัน สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้คนดูกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปลาตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เยี่ยม